กำลังเป็นที่พูดถึงกันในวงกว้างกับกระแสครูกายแก้ว ที่มีการกล่าวอ้างว่าเป็นอาจารย์ของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดกัมพูชา เป็นผู้ขมังเวทให้โชคลาภ แต่ก็มีหลายคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา เพราะด้วยรูปลักษณ์ของครูกายแก้วที่ค่อนข้างน่ากลัว ตัวดำ ตาแดง เล็บแดง ซ้ำยังมีปีกคล้ายกระหัง พร้อมกับตั้งคำถามว่าเหมาะสมหรือไม่ที่จะกราบไหว้ ล่าสุดหมอดูชื่อดัง ริวจิตสัมผัส ได้ออกมาไลฟ์สดคุยกับแฟนๆถึงกระแสของครูกายแก้ว โดยริวได้แสดงความคิดเห็นว่า มีคนถามพี่ริวว่าคิดยังไงกับครูกายแก้วครับ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนอะ แล้วแต่ใครจะเชื่อนะ แต่ความเชื่อของพี่ริว พี่ริวเน้นไหว้พระทำบุญก็พอแล้ว ส่วนศาสตร์ความเชื่ออะไรที่มันผิดแปลกแหวกแนวออกไป ก็คิดกันเอาเองแล้วกัน ตัวพี่ริวคงไม่ได้กราบไหว้ เรื่องนี้พี่ริวรู้มานานแล้ว ตั้งแต่สมัยอาจารย์ท่านยังอยู่ มีคนใกล้ตัวที่พี่ริวได้ไปเชิญมา ปรากฏว่าพี่ริวเป็นอันนี้ก็บอกเขาไปว่าเอาออกเถอะ แล้วชีวิตเขาจะดี เขาก็เอาออกจริงๆ แล้วชีวิตเขาก็ดีขึ้น พี่ริวรู้สึกว่าทำไมถึงเอาเข้ามาอยู่ในใจกลางเมือง สัญลักษณ์แบบนี้ใครดูใครเห็น ต่างชาติก็คงไม่คิดเหมือนเรา เขาคงคิดว่าเราไหว้ซาตาน ถึงแม้ว่าบ้านเราจะเรียกครูก็ตาม เขาอาจจะเข้าใจไปว่าคนไทยเดี๋ยวนี้หันมาไหว้เคารพนับถือซาตานแล้วหรือ ควรปั้นให้เป็นฤาษีดีไหม เพราะมีการกล่าวอ้างว่าท่านเป็นฤาษีในยุคสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ถึงท่านจะมาเข้าฝันในรูปแบบไหนก็ตาม เราก็ควรปั้นในลักษณะรูปลักษณ์ที่ให้คนควรกราบไหว้ ทำไมไม่สร้างท่านที่ทรงกายเป็นฤาษีเพื่อมาตั้งแล้วให้คนมองรู้สึกว่าน่ากราบไหว้ ไม่เกิดข้อโต้แย้งในสังคม พี่ริวไม่เห็นด้วย ก็รอดูกันต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่คิดว่าไม่น่าจะดีเท่าไหร่ในความเชื่อ เป็นความคิดเห็นส่วนตัว สัญลักษณ์แบบนี้ อัตลักษณ์แบบนี้ มันจะมักเกี่ยวกับซาตาน ตามที่ตนศึกษามา พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด นับถือพระพุทธเจ้า ไม่ได้นับถือพญามาร แนะใครไหว้ให้ระวังการขอได้ไหว้คืน ตามประวัติพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด นับถือพระพุทธเจ้า คิดว่าเป็นไปไม่ได้ที่ท่านจะนับถือครูกายแก้ว ที่มีลักษณะเหมือนพญามาร อันนี้พี่ริวไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ คาดว่าคงมาจากการดลจิตดลใจของผู้สร้างเองหรือเปล่าไม่แน่ใจ อะไรก็ตามที่ไม่ใช่พุทธลักษณะที่ควรไหว้ อย่าเอาเข้าบ้านเลย ไม่ดีเปล่าๆ เขาเรียกว่าขอได้ไหว้คืนนะครับ ได้จริงนะ เขาบอกขอพระขอเจ้าได้ช้า เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้บุญตามวาสนาที่ทำมา แต่ขอผี ไหว้ผี หรือไหว้ซาตานจะได้เร็ว แต่สิ่งที่คุณอาจจะต้องแลกมาโดยที่คุณไม่รู้ว่าจะต้องแลกด้วยอะไร อาจจะต้องแลกคนที่คุณรัก แลกโดยชีวิต อะไรที่คุณได้มา เขาเรียกว่าขอได้ไหว้คืนนะครับ ถ้ามาถามเกี่ยวกับครูกายแก้ว พี่ริวก็พูดได้ประมาณนี้ ไม่ได้โจมตีหรือว่าใครนะครับ พี่ริวรู้เรื่องนี้มานานแล้ว ตั้งแต่สมัยอาจารย์ท่านยังอยู่ อาจารย์สุชาติท่านปรารถนาดี อยากให้ลูกศิษย์ดี จริงๆแล้วท่านดังเรื่องพระพิฆเนศ พระตรีมูรติ เป็นคนที่มีจิตใจดี แต่อยู่ๆที่มีการสร้างองค์นี้ขึ้นมา พี่ริวไม่รู้ว่ามีจุดประสงค์อะไรที่แท้จริง หรืออาจจะเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวจีนที่ชอบสายมู ตรงนั้นน่าจะทำพระพิฆเนศปางลีลามากกว่า ถ้าเป็นพี่ริวก็ไม่ไหวครับ แต่ไม่สบายใจที่จะเอารูปปั้นนั้นมาตั้งกลางเมือง มนุษย์เราถ้าจิตใจสูงก็จะไม่เป็นซาตานครับ แต่ถ้าจิตใจต่ำจิตใจแย่ก็จะเป็นซาตาน เราจะเป็นอะไรก็อยู่ที่เราด้วย สายดำดูจากรูปแล้วก็ดำแล้ว การทำรูปลักษณ์ครูกายแก้วให้เป็นซาตาน มาไว้ใจกลางเมืองแบบนี้อาจถูกมองเหมือนเป็นเมืองแห่งการเล่นของ เอาตามรูปปั้นก็ดำเนอะ องค์ดำหมดเลย ฉะนั้นตามนั้นครับ องค์ดำตาแดงคงไม่ได้มองอะไรเป็นปกติ องค์ดำตาแดงจากความเชื่อส่วนใหญ่จะเป็นท่านท้าวยมบาลที่ดึงดวงวิญญาณ ผู้คุมดวงวิญญาณก็จะมีร่างใหญ่ตาแดง วิญญาณของซาตานทั้งหลายที่ปรากฏในหนังก็ดี ตัวก็จะมีสีดำตาแดง ฉะนั้นพี่ริวก็ไม่เห็นด้วย ในมุมมองส่วนตัวของพี่ริว ในอดีตคนที่เคยกราบไหว้สิ่งเหล่านี้เขาได้จริงครับ สิ่งเหล่านี้เขาต้องการลาภสักการะเพื่อแลกอะไรบางอย่าง ที่จะต้องอยู่ภายใต้อานัตของเขา ตามความเชื่อคือคุณจะต้องอยู่ภายใต้อานัตของเขา เมื่อคุณได้คุณสมปรารถนา แต่คุณจะต้องแลกด้วยสิ่งที่คุณรักที่สุด แลกด้วยสิ่งต่างๆ ที่คุณจะต้องสูญเสียไป กรุงเทพเรามีพระสยามเทวาธิราช พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง ปกป้องคุ้มครองประเทศไทยอยู่ แต่อยู่ดีๆ เหมือนเราเปิดประตูดึงหัวหน้าบางอย่าง เอาพญาซาตานเข้ามาอยู่ในเมือง ก็ลองคิดดูครับว่าต่อไปอะไรจะตามเข้ามา อันนี้ต้องระวังนะครับ มันสืบประวัติกันก่อนจะทำอะไรขึ้นมา ถ้าเป็นรูปลักษณ์อื่น พี่ริวเชื่อว่าครูกายแก้วคนรับได้ แต่มาในรูปลักษณ์ของซาตานแบบนี้ คิดว่าคนคิดไม่เหมือนกัน มันเหมือนเราไหว้ซาตาน เราต้องทำให้คนเก็ตนะครับ ว่าเรากำลังไหว้ครูไม่ได้ไหว้ผีนะ เรากำลังไหว้สิ่งที่เรียกว่ามงคลนะ แล้วถ้าตั้งใจอยู่นานๆ มันอาจจะก้ำกึ่ง ถูกมองว่าเราเป็นเมืองของการเล่นของ เรามองในมุมของคนที่มีความรู้มา ความเชื่อมาตั้งแต่โบราณ ที่ผมศึกษาจากครูบาอาจารย์ในแง่ของประวัติศาสตร์ เขาเชื่อกันว่าการประกอบพิธีกรรมใดหากมีฟ้าผ่าลงกลางโบสถ์ กลางอุโบสถ ถ้าเป็นแบบคนโบราณ เขาจะถือว่าเป็นอาเพศ ถ้าพิธีบวงสรวงเกิดลม ถ้าเป็นลมแห่งความร่มเย็นไม่เป็นไร ถ้าเกิดเป็นลมใหญ่ที่พัดแม้กระทั่งเครื่องบวงสรวงล้ม เขาจะทำนายไว้เลยว่ามาเตือนเรื่องเลวร้ายอะไรบ้าง การที่จู่ๆลมพัดใหญ่จนเครื่องบวงสรวงล้มแบบนั้น มันอาจจะแสดงถึงการเตือนอะไรบางอย่างไหม เขาเชื่อกันว่านั่นคือลางสังหรณ์หรือลางเตือนที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ กำลังจะเกิดสิ่งอาเพศเข้ามาในชีวิต ก็อยากเตือนทุกคนที่อาจต้องการขอได้ไหว้คืน ควรระมัดระวังให้มากๆ มันคือการนับถือเฉพาะกลุ่ม แต่พอเอามาอยู่ในกลุ่มหมู่มาก พี่ริวว่าควรพึงระวังไว้ พี่ริวบอกตรงนี้ คนเราจะก้มกราบอะไร ต้องก้มกราบสิ่งที่สูงกว่า ครูกายแก้วมีประวัติเริ่มต้นตั้งแต่หลายร้อยปีก่อน ตามตำนานเล่าว่ามีพระธุดงค์รูปหนึ่งไปทำสมาธิที่ปราสาทนครวัดนครธมประเทศกัมพูชา ขากลับท่านได้เดินทางผ่านจังหวัดลำปาง และได้พบกับอาจารย์ถวิล มิลินทจินดา จึงได้มอบองค์ครูกายแก้วขนาดประมาณสองนิ้วไว้ให้ อาจารย์ถวิลได้นำองค์ครูกายแก้วมาบูชา ทำให้มีชื่อเสียงเงินทองและเริ่มโด่งดัง ต่อมาอาจารย์ได้มอบองค์กายแก้วนี้ไว้ให้กับอาจารย์สุชาติรัตนสุข ก่อนจะนำไปหล่อขึ้นรูปองค์ใหญ่เพื่อบูชาครู รูปลักษณ์ขององค์ครูกายแก้วหรือพ่อใหญ่บรมครูผู้เรืองเวทคือจะมีรูปลักษณ์คล้ายกับผู้บำเพ็ญตนหน้าเกรงขาม เป็นมนุษย์ครึ่งนก เนื่องจากด้านหลังมีปีก เล็บยาว ตาแดง และด้านหน้ามีเขี้ยวคล้ายนกกาละเวก ตามความเชื่อของผู้ที่บูชาหรือนับถือ เชื่อว่าครูกายแก้วช่วยเรื่องความสำเร็จ ความร่ำรวย และความเจริญรุ่งเรือง อีกทั้งมีการเปรียบเทียบว่าครูกายแก้วเป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งนก มีลักษณะคล้ายกับนกกาละเวก เป็นสัตว์ป่าในตำนาน อาศัยอยู่ที่ป่าหิมพานต์ มีเสียงที่ไพเราะ สะกดให้ทุกคนหยุดฟัง ดึงดูดและโน้มน้าวใจ ทำให้เหล่าพ่อค้าแม่ค้านิยมบูชาครูกายแก้ว เพื่อดึงดูดลูกค้า ค้าขายได้กำไร เงินทองไหลมาเทมา ไม่เพียงแต่ในประเทศไทยเท่านั้นที่นิยมบูชาครูกายแก้ว แต่ในต่างประเทศ โดยเฉพาะชาวจีน ไต้หวัน และฮ่องกง ก็นิยมบูชาไม่แพ้กัน โดยยกย่องให้ครูกายแก้วเป็นเสมือนเทพเจ้าแห่งความร่ำรวย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง Channel ของเราด้วยนะครับ